สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกันอีกครั้งครับ Super Sonar อุปกรณ์หาปลายุคไฮเทคครับ เป็นเครื่องมือค้นหาตำแหน่งปลาในน้ำนะครับ เป็นรุ่น พิเศษนะครับชิปญี่ปุ่นนะครับ สินค้านำเข้าจากต่างประเทศ ของเดิมนะครับ เป็นชิปที่ ประมวลผลช้า เราต้องเปลี่ยน ตัวเก่าออกครับ ใส่ชิปตัวใหม่ที่สั่งนำเข้าพิเศษจากประเทศญี่ปุ่นครับ นำมาใส่ ในโซน่ารุ่น พิเศษคือรุ่นนี้นะครับ เรียกว่า Super Sonar จะแตกต่างจากของเดิมของเดิมนี้ถ้า ปลาว่ายน้ำ เร็วๆ หรือว่า ปลาที่อยู่น้ำไหลจะจับไม่ทันนะครับ เพราะว่าตัวประมวลผลช้า ถ้าเราใส่ชิปญี่ปุ่นเข้าไปนะครับ ความไวนี้100%นะครับ ของเดิมนี่ หาไม่เจอถ้าปลาว่ายน้ำเร็ว แต่ตัวใหม่นี้เจอแน่นอนนะครับ มาดูเราทดสอบนะครับแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เราปักเบ็ดนะครับ เอาไว้แล้วก็ทุ่น ลอยน้ำนะครับ สีเหลืองๆคือทุ่นลอยน้ำนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ก็จะพบว่า มีปลาเล็ก กลางใหญ่นะครับ มีครบหมด บอกตำแหน่งความลึกที่ปลาอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันเรา ได้ใช้ตัวช่วยนะครับ ซึ่งเป็นลำโพงเอฟเฟกต์นะครับ เป็นเสียงปลานะครับ เสียงตัวนี้เป็นเสียงจาก ต่างประเทศนะครับ ซึ่ง มีการค้นคว้าว่าเสียง ที่เราได้ยินอยู่นี้คือเป็นเสียงที่ทำให้ ปลาสนใจนะครับ เราบันทึกไว้ในลำโพง MP3 เครื่องเล่น MP3 นะครับ ผลปรากฏว่าเราหย่อนลำโพงนะครับลำโพงฮอนตัวเล็กๆนะครับ หย่อนลงไปในน้ำ ปลาก็จะเยอะขึ้นโดยสังเกตที่ จอโซน่านะครับ จะมีปลามา วนเวียนนะครับ อยู่ใกล้ๆเสียงนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์พิเศษที่เราใช้ทดสอบ ร่วมกับโซน่านะครับ บริเวณนี้ ถ้า ไม่สังเกตนะครับ จะไม่รู้ว่ามีปลานะครับ แต่ถ้า ใช้โซน่าตรวจก็จะเจอนะครับ บางทีแดดจัดปลาก็ไม่อยู่ แต่ว่าโซน่าเราเดิน หานะครับ จะรู้เลยว่าปลาหลบอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าน้ำกระเพื่อมบางทีเรา คิดว่าปลาจะอยู่ตรงนั้น แต่พอโซน่าตรวจแล้วไม่เจอ นะครับ เพราะว่าปลาจะว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลา แต่จุดสังเกตนะครับ ถ้า แสง ไม่มากเกินไปนะครับอย่างเช่น ตอนหัวค่ำนะครับปลาจะ ออกจาก แหล่ง กบดานนะครับอย่างอยู่ในโขดหินหรือว่าอยู่ในพุ่มไม้นะครับก็จะออกมานะครับ เราจะทดสอบโซน่ารุ่นธรรมดานะครับกับรุ่นซูเปอร์นะครับรุ่นธรรมดารุ่นซ้ายมือนะครับ รุ่นซูเปอร์จะอยู่ขวามือนะครับ สังเกตนะครับรุ่นธรรมดาหาปลาไม่ค่อยเจอนะครับที่หน้าจอนะครับ แต่รุ่นซูเปอร์นี้ปลาเต็มจอนะครับ เนื่องจากตัวประมวลผลคนละตัวนะครับ รุ่นซูเปอร์เป็นชิปของญี่ปุ่นนะครับตรวจเจอ 100% ส่วนรุ่นธรรมดานะครับเป็นรุ่น ที่ติดมากับเครื่องนะครับ ตัวนี้จะช้าหน่อยนะครับสังเกตนะครับปลาวิ่งอยู่หน้าจอมีไม่เยอะนะครับ โดยเฉพาะน้ำไหล หรือว่าปลาวิ่งว่ายน้ำเร็วๆวิ่งเร็วๆเนี่ยจะจับไม่ทันนะครับโซน่าธรรมดา แต่ถ้ารุ่น Super Sonar นี้ จับ ได้รวดเร็วนะครับ ประมวลผลได้เร็วแล้วก็ ความลึกของน้ำปลาขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับโชว์หมดนะครับ ถูกต้องแม่นยำ 100% นะครับ นี่เป็นแหล่งน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราไป ตรวจนะครับแล้วก็รู้ว่า มีปลาเราโยนหัวอาหารลงไปสักพักหนึ่งพอโซน่าบอกว่าปลามา เราก็เหวี่ยงแหลงไปนะครับปรากฏว่า โซน่าบอกถูกนะครับมีปลาจริงๆนะครับเหวี่ยงจุดเดิมๆนี่แหละครับ ปลาก็เป็นปลาธรรมชาตินะครับบางที ชาวบ้านหาก็ หาไปเรื่อยๆบางทีก็ได้ทีละตัวสองตัวนะครับแต่ เราใช้โซน่านี้เราตรวจ ผิวน้ำนะครับลอยทุ่นอยู่เหนือผิวน้ำพอปลาว่ายมาข้างล่าง ก็จะปรากฏ อยู่ที่หน้าจอนะครับปลาเล็กปลาใหญ่ ปลาขนาดกลางนะครับรู้หมดนะครับอยู่ลึกแค่ไหนก็รู้หมดนะครับ คือถ้า เราใช้โซน่าตรวจแล้วไม่เจอปลาเราก็ไม่ต้องไป ใช้อุปกรณ์ใดๆหานะครับเพราะว่า ถ้า โซน่าบอกไม่มีก็ไม่มีปลาครับ แต่ถ้าโซน่าบอกว่ามีก็ เอาอุปกรณ์ชนิดไหนลงไปก็ได้นะครับเหมือนที่เห็นอยู่ในจอภาพนี้นะครับ นี่วันนี้เราหาปลาก็ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าเราไปหาจุดไหนไม่มีก็ไม่ต้องไปหา หมายถึงว่าที่หน้าจอไม่มีปลาโชว์ในโซน่าเราก็ไม่ต้องไปหาเพราะว่าหายังไงก็ไม่เจอตัว โซน่านี่จะเป็นตัวบอกเลยนะครับว่าปลามีหรือไม่มี ปลาเล็กหรือปลาใหญ่โซน่าบอกถูกครับ เป็นอุปกรณ์ยุคไฮเทคนะครับ สมัยก่อนโซน่านี่จะแพงนะครับ เดี๋ยวนี้โซน่าก็จะมี ราคาถูกลงมานะครับราคา1,000 กว่าบาท นี่เป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ ถัด ออกมาอีก 4-5 วันจากคลิปแรกนะครับ วันนี้เราจะ ไปทดสอบนะครับกับปลาชะโดนะครับซึ่งเราเห็นโผล่อยู่ใน แหล่งน้ำธรรมชาติอยู่จุดหนึ่งนะครับ วันนี้เราใช้ ลำโพง MP3 นะครับติดเอฟเฟกต์ นะครับสังเกต memory นะครับ memory แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวลำโพง แต่ว่าลำโพงสีแดงๆที่อยู่ขวามือนะครับเป็นลำโพงห่อนตัวนี้กันน้ำได้นะครับเราจะ แขวนไว้ใต้ท้องเรือนะครับ เราก็เปิดเสียงนะครับสังเกตเสียงอืดเนี่ยครับไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นะครับเป็นเสียงเอฟเฟกต์ ซึ่ง ต่างประเทศนะครับเขาใช้เสียงตัวนี้เรียกปลานะครับเราก็เลย เอามาทดลองดูนะครับ ตอนนี้ โซน่าของเราตรวจเจอปลาอยู่ใต้ท้องเรือนะครับ บนเรือเราก็มีเครื่อง เอฟเฟกต์ลำโพงนะครับแล้วก็มีเครื่องโซน่าแล้วก็มีแหนะครับ เรากำลังตามหาตัวใหญ่นะครับ เสียง เอฟเฟกต์ที่เรียกปลาเนี่ยเป็น เรียกปลาตัวเล็กนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันที่จอมันจะมีโชว์ว่า ปลาที่มาอยู่ใต้ท้องเรือเนี่ยเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับเราสามารถรู้ได้ นะครับ แต่เราต้องการตัวใหญ่นะครับปลาชะโดนะครับตอนนี้ปรากฏว่าปลาตัวเล็กวิ่งมาใต้ท้องเรือนะครับปลาชะโดก็มา ว่ายๆใกล้ๆนะครับ และเวลาผ่านไปนะครับ30 นาทีโดยประมาณนะครับ เราก็ได้ค้นพบว่า ปลาชะโดที่ไล่กินปลาตัวเล็กนะครับที่หลงกลวิ่งมาหานะครับ โซน่าตรวจเจอนะครับ ว่าปลาชะโดอยู่ใต้ท้องเรือนะครับแล้วก็ ในที่สุด ปลาชะโดก็มาติดกับดักแหของเรานะครับแห9 ศอกนะครับทีมงานของเรานะครับ ทดลองใช้โซน่านะครับ ตรวจเจอปลาตัวใหญ่นะครับ โดยใช้คู่กับลำโพงนะครับ ลำโพง MP3 เปิดเสียงเอฟเฟกต์นะครับเรียกปลานะครับ เนี่ยครับกว่าจะ ค้นพบนะครับเหนื่อยนะครับทั้งปลาทั้งคนนะครับ ปลาก็ว่ายไปว่ายมานะครับอ้อมไปอ้อมมาอยู่ใต้ท้องเรือ ทีมงานก็เหวี่ยงแห หลายครั้งกว่าจะโดนตัวนะครับได้แต่ปลาตัวเล็กก็ปล่อยคืนลงน้ำนะครับ แต่รอบนี้เราต้องการปลาตัวใหญ่นะครับ เราจะมาดูกันว่า อุปกรณ์ ที่ สำคัญคือโซน่านะครับ รู้ว่าปลามาอยู่ใต้ท้องเรือ แล้วก็ อุปกรณ์ที่จับ ปลาก็คือแหนะครับ เมื่อเราตรวจ เจอว่ามีปลาอยู่ใต้ท้องเรือนะครับแล้วก็เหวี่ยงแหลงไปนะครับเป็นแห ไนล่อนนะครับเป็นแห9 ศอกนะครับ เนี่ยครับเป็นแหที่เราเหวี่ยงนะครับมีปลาเล็กปลาใหญ่ติดมาแต่ว่าปลาเล็กเราก็ปล่อยคืนนะครับ ซึ่งปลาเล็กที่มาว่ายน้ำอยู่รอบๆเรือนะครับมากับเสียงนะครับมากับเสียง เอฟเฟกต์นะครับที่เราเปิดนะครับ โซน่าตรวจเจอนะครับ ในที่สุดนะครับเราก็ เจาะจงเอานะครับตัวนี้นะครับนี่คือปลาชะโดนะครับ ของจริงนะครับ นี่ครับเหนื่อยทั้งคนเหนื่อยทั้งปลานะครับ เจอตัวอยู่หลายรอบนะครับแต่ก็เหวี่ยง ไม่โดนสักทีนะครับ พอได้จังหวะนะครับก็นี่แหละครับ ปลาชะโดนะครับ ขอตัวเดียวก็พอนะครับวันนี้เพราะว่าทีมงานของเราหาปลา ทุกครั้งที่มาหาปลาก็จะได้ เยอะแยะนะครับ แต่ว่าวันนี้ปลาเล็ก ขอเว้นไปก่อนนะครับขอปลาตัวใหญ่นะครับตัวนี้คุ้มค่าแล้วครับ นี่แหละครับปลาชะโดแหล่งน้ำธรรมชาติ อยู่ ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับมีชาวบ้านผ่านมาก็มาขอถ่ายรูปนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้เจอปลาตัวใหญ่นี่ หายากนะครับชาวบ้านบอกว่าแถวนี้ ชาวบ้านไม่ค่อยเจอตัวใหญ่นะครับมีแต่ปลาตัวเล็กๆพอเจอตัวใหญ่ก็ รู้ว่าเป็นปลาชะโดก็ตื่นเต้นไปด้วยครับก็มาขอถ่ายรูปนะครับ นี่แหละครับ เมื่อนำมา เทียบ กับ ขวดน้ำอัดลมนะครับสังเกตขวดน้ำอัดลมซุปเปอร์บิ๊กนะครับ ยังเล็กกว่าปลานะครับ เป็นปลาชะโดนะครับที่ หลายๆท่านนะครับออกไปหาปลาแล้วอยากได้นะครับปลาชนิดนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า แหล่งน้ำนะครับแต่ละจุดนะครับมีปลา จำนวนปลาไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นบึงนะครับเป็นบึงหรือว่าอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนนะครับ ถ้าเราจะใช้โซน่าตรวจนะครับแล้วก็นี่แหละครับ ติดหัวเรือก็ได้นะครับหรือโยนลงไป ติดด้ามเบ็ดแล้วก็โยนลงไป โซน่าก็จะบอกว่าตรงข้างล่างจะมี ปลา มากหรือน้อยปลาเล็กปลาใหญ่ อยู่ลึกแค่ไหนนะครับ โซน่าบอกได้หมดนะครับ ถ้ามีปลาทั้ง3ไซส์นะครับไซส์เล็กกลางใหญ่ถ้าโซน่าบอกเราก็ใส่ตะข่ายนะครับเหมือนในภาพนี้นะครับ มีตะข่ายปลาเล็ก ตะข่ายปลาใหญ่ ตะข่ายปลาขนาดกลางนะครับ ซึ่งแหล่งน้ำตรงนี้เรา ตรวจเจอว่ามีปลาทั้ง3ไซส์เลยนะครับลองดูลองใส่ตะข่ายดูผลปรากฏว่า ติด ทั้ง3ไซส์เลยนะครับนี่เป็นไซส์ขนาด กลางนะครับ ส่วนไซส์ขนาดใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใหญ่เป็นพวกปลาชะโดก็จะเป็น จะโชว์อยู่ที่จอนั่นแหละครับเป็นว่าตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ปลาตัวเล็กก็จะโชว์อยู่ที่จอ ถ้าเป็นแหล่งน้ำที่ ตื้นๆนะครับประมาณหัวเข่า ก็จะ โซน่าก็จะบอกว่า ปลาจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ นี่แหล่งน้ำที่อยู่ใน ข้างทางนะจะมีพุ่มไม้อยู่นะครับตรวจเจอเราก็ใช้ตะข่ายเล็กๆถ้าเราไปใช้ตะข่ายใหญ่มันก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าโซน่าบอกว่ามีปลาเล็กแต่ถ้าใช้ ตะข่ายเล็กก็จะติดเต็มนะครับ พวกปลาซิวปลาสร้อยนะครับโซน่าตรวจเจอแบบนั้นเราก็ใส่ตะข่ายเข้าไปนะครับก็ตรงกับที่โซน่าบอกนะครับ นี่คือปลาเล็กๆนะครับ ที่ทีมงานของเราไปค้นหานะครับ ตามโซน่าถ้าเป็นน้ำทะเลนะครับชาวเลก็เอาโซน่าทุ่นติดที่หัวเรือวิ่งเรือไปนะครับถ้าเจอปลาโซน่าก็จะมีเสียงตีดตีดตีดบอกนะครับ บอกความลึกด้วยนะครับบอกว่าปลามากปลาน้อยนะครับโซน่าบอกหมดได้หมดนะครับ ต้องเป็นรุ่นชิป ญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นชิปเดิมเป็นชิปจีนแดงนะครับความไวต่างกันนะครับชิปประมวลผลคนละตัวนะครับ แต่รุ่นซูเปอร์นะครับเป็นรุ่นชิปญี่ปุ่นนะครับ ลุงโทนนะครับนำมา โมเอามาเปลี่ยนนะครับลุงโทนเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะครับที่นำชิปญี่ปุ่นมาใส่ กับโซน่ารุ่นนี้นะครับสนใจติดต่อ 0813119354 ขอบคุณครับสวัสดีครับ